สวัสดีค่ะ นี่เป็นการเปิดไพ่แล้วก็เปิดขยายความถามไพ่ไปทีละใบนะคะ แล้วก็เขียนเลยทันที แต่ว่าถนัดเขียนถ่ายทอดมามันเร็วกว่าการที่มาเปิดไพ่แล้วก็อ่านแปลความหมาย คือในระหว่างที่เห็นหน้าไพ่นั้นมันมีคำพูดแล้วก็คำอธิบายในหัวเยอะมากเลยค่ะ ก็กลัวว่าพูดไม่ทันลิ้นรัว แล้วก็จะพลาดการส่งข้อมูลหรือว่าสารบางอย่างนะคะ ยังไงก็ตั้งจิตรวมใจแล้วเลือกการ์ดที่สื่อสารกับคุณมากที่สุดตอนนี้1ใบนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าการดูแลตัวเองที่เหมาะกับคุณในช่วงนี้คืออะไรค่ะ สวัสดีค่ะคุณกองที่ 1 วันนี้เราจะมาดูกันนะคะ ว่าการดูแลตัวเองที่เหมาะกับคุณในช่วงนี้คือเรื่องอะไร ก่อนอื่นเรามาเช็คสถานการณ์ความคิดความรู้สึกของคุณในช่วงที่ผ่านมากัน ดูเหมือนจะไม่ค่อยสดชื่นแจ่มใสเท่าไหร่นะคะ มีความคิดความกังวลใจ รู้สึกว่าออกจากความคิดความกังวลไม่ได้ รู้สึกติดขัด ตัดสินใจไม่ได้ คุณมองเห็นว่าความคิดแบบไหนหรือว่าทำอะไรแล้วจะมีความสุขมากขึ้น แต่ว่าตัวคุณรู้สึกว่าอะไรที่คุณคิดเห็นทางสว่างนั้นมันน่าจะเป็นไปไม่ได้ ในแต่ละทางเลือกวิธีการที่คิดมันเหมือนมีข้อแม้ข้อจำกัด แต่ว่านะคะ คุณอาจจะติดวิธีคิดแบบนี้มานาน จนลืมไปว่ามันยังไม่เกิดขึ้นจริง ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็อนาคตก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นอย่างไรด้วยนะคะ ตอนนี้เหมือนความคิดของคุณก็คือสิ่งที่เป็นตัวขัดขวางการไปสู่ความสุขของคุณเองนะ ความสุขที่คุณมีโอกาสมีสิทธิ์ที่จะได้รับความสุขเหล่านั้น ตัวคุณเองก็รู้ด้วยว่าคุณเนี่ยควรค่าที่จะได้รับความสุขได้แล้ว แต่มันเหมือนกับว่า ภายหลังวิธีคิดเนี้ยค่ะ มันมีที่มา อาจจะมีผู้ชายในชีวิตของคุณที่มีลักษณะควบคุมจัดการดูดุน่าเกรงขาม ทำให้คุณไม่กล้าตัดสินใจอะไรนะคะ หรืออาจจะเป็นมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ ซึ่งเป็นพลังงานผู้ชายก็อาจจะไม่ใช่เพศชายเสมอไปนะคะ แต่คนนี้เป็นคนที่เหมือนคอยจัดการควบคุม แล้วก็แบบ ผลักดันทิศทางในการคิดการตัดสินใจของคุณนะคะ ทำให้คุณไม่กล้าคิดกล้าตัดสินใจอะไร อาจจะเป็นมาตั้งแต่เด็กใช่ไหม ทีนี้คุณก็เลยได้แพทเทิร์นการคิดผ่านความกลัว แล้วก็ต้องคิดหลายชั้น เติบโตมาด้วยการมองเห็นแบบนี้ หรือคิดจากพื้นฐานความกลัวเอาไว้ก่อนนะคะ ถ้าทำแบบนี้จะต้องไม่ได้แน่ๆเลย อย่างสมมติว่าเป็นพ่อ คือพ่อต้องไม่เห็นด้วยแน่ หรือถ้าเราเล่นแล้วเราเจ็บ เจ็บแล้วเราร้องไห้อย่างเงี้ย เราจะโดนตีซ้ำ ทำอะไรพลาดตามวัยเด็ก ผลลัพธ์ก็คือโดนทำโทษ ทำให้ประสบการณ์ของคุณน่ะ ฝังเอาไว้ว่าถ้าเราจะทำอะไรสนุกตามใจมันจะเป็นปัญหาไปได้หมด ถ้าพลาดนี่ก็จะยิ่งโดน จะยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ ซึ่งก็จะต่างกับเด็กที่ผู้ปกครองสนับสนุนให้เรียนรู้จากการที่ผิดพลาดได้ แล้วให้โอกาสให้กำลังใจ พวกเขาจะมองเห็นโลกต่างไปนะคะ จะเห็นอุปสรรคปัญหาเป็นบันไดไปสู่ความสำเร็จ คือคุณไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจ แล้วพอมันเป็นวิธีคิดที่เกิดจากความกลัวมันจะมีข้อแม้ต่างๆตามมาอีกเป็นพรวน มันเกิดเป็นความหนักอกหนักใจ เบลอๆในหัว แล้วก็ยิ่งทำให้ปกปิดความสว่างสดใสของจิต ความคิดไม่ปลอดโปร่ง ลองนึกตามนะคะว่าในทุกๆการตัดสินใจของคุณ คุณไม่สามารถเป็นตัวเอง หรือ เรียกว่าทำจากความสุข ความสุขภายใน หรือความตื่นเต้นผจญภัยที่จะเรียนรู้สนุกสนานทดลอง หรือซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองได้ ทีนี้พอคิดหน้าคิดหลังคิดถึงบทลงโทษ กลัวคนมีอำนาจในบ้านดุ คือเขาอยู่เบื้องหลังความคิดของคุณ เป็นเงาของความคิดอีกทีหนึ่ง บางทีตอนนี้คุณก็อาจจะพอเข้าใจตัวเองอยู่เหมือนกันนะว่าตัวเองเนี่ยมีประสบการณ์แบบนี้ แต่ว่า คุณก็รู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยพร้อมที่จะออกไปผจญภัยกับอะไรใหม่ๆที่ท้าทายเพื่อที่จะสร้างโอกาสให้ กับอนาคตตัวเองและคนที่รักมากขึ้น การดูแลตัวเองที่เหมาะกับคุณในช่วงนี้ก็คือการดูแลเด็กน้อยในตัวคุณ หรือว่า inner child นั่นเองนะคะ และสิ่งที่สำคัญในการช่วยให้ใจได้พักจากการที่อยู่ในโหมดระแวดระวังภัย ขบคิดมานานก็คือง่ายๆเลย เบสิกเลย ข้อแรก หาโอกาสให้ใจได้พัก ให้ใจได้หยุดนะคะ มือถือเครื่องใช้ข้าวของร่างกายเราเองยังต้องพัก แต่ใจของคุณที่ ทำงานมาตลอดนะคะ ได้หยุดความคิดที่มีการซ้อนทับของความคิดอารมณ์ความทรงจำที่มากมายสักเท่าไหร่กันเนาะ ในชีวิตประจำวันของคุณเนี่ย คุณมีโอกาสได้หยุดพักใจ เท่าไหร่เชียว หรือว่าในชีวิตทั้งชีวิตเลยนะคะ ลองทบทวนดูแล้วเราจะเห็นว่า เราอาจจะละเลยการทำงานสร้างความสมดุลในใจเรานะคะ การพักก็ต้องใช้เวลาเนาะ เหมือนอย่างเราจะไปเที่ยวพักร้อนอย่างเงี้ย เราก็ต้องขอใช้เวลา เราต้องลางานจัดสรร หาเวลาหาห้องพัก เตรียมตัวต่างๆ ก็คล้ายๆกันนะคะ แต่การให้เวลากับใจจริงๆ มันไม่ได้ยุ่งยากเท่ากับการไปเที่ยวด้วยซ้ำ แต่จะให้ใจหยุดคิดเลยนี้มันเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าใจเขามีฟังก์ชันของการคิดอยู่มันเป็นธรรมชาติในการทำงานของเขา มันจะไม่สามารถหยุดคิดเพราะว่าเราสั่งหรือเราอยากให้มันหยุดนะคะ แต่เราจะฝึกคิดแค่สิ่งที่เราควรจะคิดในตอนนั้น ในตอนที่เราทำการพักใจ หากใครชอบวาดรูปก็ลองหาการวาดมันดาลาหรือว่าเซนเทงโกมาลองทำตามดูได้นะคะ จะเป็นการให้เราได้คิดไปทีละเส้นทีละจุด หรือว่าการนั่งสมาธิ ซึ่งปกติก็จะมีการหาเครื่องยึดเกาะเกี่ยวไว้ให้ใจ อย่างเช่นมีคำบริกรรมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งใครชอบแบบไหนก็ลองทำแบบนั้น หรือว่านับตัวเลขก็ได้ นับตัวเลขแล้วก็ประสานเข้ากับลมหายใจเข้าออก อาจจะแบ่งเป็นทีละ10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็วนกลับมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปแบบนี้นะคะ วนไป ก็คือหาเครื่องให้ใจได้เกาะเกี่ยวสิ่งนั้น ไม่แบบเผลอไปคิดเรื่องอื่นง่ายเกินไปนะคะ ทีนี้เราก็ลองจัดเวลา แล้วก็หาเวลาให้ใจเราได้พักด้วยวิธีการประมาณนี้ แล้วเราก็พักเรื่องอื่นไว้ก่อน วันหนึ่งก็ลองจัดเวลาดูนะคะ สัก 15 นาทีเนี่ย ถ้าเรานั่งสมาธิก็นับว่าเป็นการได้ชาร์จพลังของใจได้ถือว่าโอเคเลยนะ แต่ถ้าเราไม่ว่างแบบยาวๆ 15 นาที หรือมันจะดูแบบ อึดอัดหรือว่าเยอะไป เราก็ลองแบ่งเป็น 5 นาที 3 ครั้งต่อวันก็ได้ค่ะ เราก็ต้องจัดเวลาให้มันไม่กดดัน หรือว่ากลายเป็นสร้างอุปสรรคมาให้ตัวเองรู้สึกแย่ที่ทำไม่สำเร็จไปอีกนะคะ แต่สิ่งสำคัญคือความต่อเนื่องสม่ำเสมอ เราลองคิดว่าเราฝึกคิดแบบคิดไปเรื่อย คิดไปทุกข์ คิดไปกังวล คิดกลัวอย่างเงี้ย มานานแค่ไหนจนมันเป็นแพทเทิร์นวิธีคิดของเราแล้ว แล้วก็เราจะมาฝึกใหม่วันละ 5-15 นาที เพื่อที่จะปรับสมดุลความคิดให้มันเป็นกลาง มันก็คงต้องใช้เวลานะคะ มันก็คงเวลานานเลยแหละ ถึงจะเริ่มสร้างแพทเทิร์นใหม่ได้ แต่ว่าเราก็จะเริ่มมีสติระวังแล้วว่านี่มันเป็นนิสัยจิตเรานะ แล้วเราก็กำลังสร้างนิสัยจิตใหม่นะ ว่าเราจะคิดไปทีละ step นะคะ แล้วพอคุณเริ่มทำได้ คุณก็จะเริ่มมีความมั่นใจ เชื่อมั่นในตัวเองขึ้นมา แล้วถ้าคุณได้เชื่อมโยงกับเด็กในใจคุณ เด็กคนนั้นก็จะเริ่มเชื่อมั่น แล้วก็กล้าที่จะลองทำอะไรที่มันมี challenge มีบททดสอบท้าทายมากขึ้น โดยที่มีทัศนคติใหม่ว่าบททดสอบที่เข้มข้นขึ้นเนี้ยน่ะ มันจะนำมาซึ่งความสุขความสงบด้วยนะ มันจะไม่ได้นำมาซึ่งบทลงโทษ ความล้มเหลว ความกลัว ความแบบรู้สึกว่ายิ่งไม่เป็นที่รักนะคะ จากที่เคยมองว่าอันนั้นก็ปัญหา อันนี้ก็ปัญหา คุณแล้วก็เด็กหรือว่าจิตใต้สำนึกของคุณจะเริ่มได้ความเข้าใจใหม่ แล้วก็จะลดความกังวลความกลัวลงไปได้ค่ะ มีไพ่3คำนี้ขึ้นมาให้คุณนะคะ ฉันคือความอ่อนโยน ฉันคือความปลอดภัย ฉันคือพลัง ให้คุณลองนำคำ3คำนี้ไปตั้งเป็นเป้าหมายในแต่ละวันดูก็ได้นะคะว่าคุณจะดูแลตัวเองด้วยพื้นความคิดแบบนี้ ฉันคือความอ่อนโยน ฉันคือความปลอดภัย ฉันคือพลังนะคะ แล้วก็โต้ตอบกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิตประจำวันด้วยพลังงานเหล่านี้ หรือว่าจะเม้นลงช่องคอมเมนต์เพื่อที่จะสร้างกำลังใจให้มันเข้มข้นแล้วก็เข้มแข็งเริ่มรับพลังงานเข้ามาด้วยกันเลยก็ได้นะคะ แล้วคุณก็ลองนึกถึงสิ่งที่ชอบทำตอนเป็นเด็กดูนะคะ ว่ามีกิจกรรมอะไรที่ทำแล้วแบบสนุกสนานสดใสเหมือนได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ลองหาเวลาทำเพิ่มดู ก็ทำแบบไม่ต้องกลัวแล้วนะคะ ก็คืออะไรที่มันไม่ได้เดือดร้อนตัวเอง หรือว่าคนอื่นก็ทำไปเถอะอย่าเอาความคิดด้านลบหรือความต้องการของคนอื่นเข้ามาแบกรับเอาไว้อีกเลย อย่าเอาความคาดหวังหรือว่าความคิดความกังวลของคนอื่นเนี่ยมาเป็นเงาหรือภาระทางความคิดของเราอีกเลย ทุกคนต่างต้องมีหน้าที่รับผิดชอบความกลัวและความกังวลของตัวเองนะคะ ไม่ใช่เราที่จะต้องไปดูแลทั้งหมด แล้วตอนนี้เรากำลังที่จะ take action ดูแลรับผิดชอบเด็กในตัวเราด้วย เราต้องการให้ความปลอดภัยในการทดลองเรียนรู้ผ่านกิจกรรมต่างๆของเขาที่มีความสุข Joy is the ultimate creator ความสนุกสนานคือผู้สร้างที่สุดยอดที่สุด ให้พลังงานดีๆนี้สร้างสรรค์แล้วก็เยียวยาดูแลตัวตนของคุณ พอความกลัวหายไป ความสนุกสนานส่องแสงออกมาเปล่งประกายนะ แล้วมันก็จะแผ่กระจายพลังงานดีๆนี้ต่อไป แล้วคุณจะดูดรับพลังงานดีๆเข้ามาค่ะ คุณจะเป็นอิสระจากความกลัวที่กักขังคุณจากประสบการณ์ของความสุข ที่รอคุณอยู่ข้างหน้าอีกมากมาย ขอให้ความปลอดภัยและความอ่อนโยนเป็นพลังที่เข้มแข็งแข็งแรงในใจของคุณนะคะ หากข้อความที่เราได้ส่งถึงคุณในวันนี้มีประโยชน์กับคุณสักด้านใดด้านหนึ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่า Subscribe ให้ด้วยนะคะ และเวลาที่เปิดไพ่สื่อสารในโอกาสต่อๆไป พลังงานของไพ่ก็จะได้จูนกับผู้ที่ติดตามรอฟังสารอยู่ได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกองที่ 2 การดูแลที่เหมาะกับคุณตอนนี้คืออะไร เดี๋ยวเราจะเริ่มที่เช็คพลังงานช่วงนี้กันก่อนนะคะ ช่วงนี้และที่ผ่านมาของคุณเป็นยังไง เหมือนว่าคุณมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง แล้วมีการขัดแย้งบางอย่างเกิดขึ้น มีอุปสรรคในการงาน หรือว่าเปลี่ยนงานเปลี่ยนสถานที่สร้างงานใหม่ การขัดแย้งที่เกิดขึ้นก็เป็นส่วนผลักดันสำคัญที่ทำให้คุณเกิดการเติบโตนะคะ ได้ปรับเปลี่ยนความคิดวิธีคิดวิธีการทำงาน คุณเติบโตเบ่งบานขึ้นจากบรรยากาศรอบข้างที่แห้งแล้ง ยากเย็น เพราะคุณมองปัญหาต่างๆ อย่างกระจ่างชัดขึ้น ไม่ตัดสินใจจากความอยากหรือไม่อยากของตัวเอง และคุณก็ไม่เคยหมดหวัง Paint the star back into your sky คุณเชื่อในศักยภาพของตัวคุณเอง เวลาที่ทุกอย่างมันดูมืดมนไป คุณมองเห็นว่ามันเป็นโอกาสที่คุณจะแต้มดวงดาว แต้มพระจันทร์ แต้มความ หน้าสนเท่ของสถานการณ์นะคะ คุณมองเห็นว่าในแต่ละสถานการณ์นั้นเนี่ยมันมีมุมที่จะสร้างให้เกิดโอกาสในการสร้างสรรค์อะไรบางอย่างที่เป็นในด้านที่ดีเกิดขึ้นได้ แล้วก็เหมือนว่าคนที่มาฟังกองนี้บางท่านอาจจะเป็นศิลปินนักออกแบบนักสร้างสรรค์หรือว่าคนที่มีพรสวรรค์ทางจิตด้วยนะคะ การดูแลตัวเองที่เหมาะกับคุณในตอนนี้ก็คือการพัฒนาดูแลตัวเองจากที่คุณทำมาแล้วเนี่ยให้มันพัฒนาต่อเนื่องขึ้นไปค่ะ มีครูแล้วก็รับคำแนะนำในด้านการพัฒนาทางจิตใจหรือจิตวิญญาณจากผู้ฝึกที่ปฏิบัติตนที่ฝึกตนมาดีแล้ว อย่างเช่นคุณเล่นโยคะก็ควรมีครูที่ฝึกตนดีแล้วนะคะคุณฝึกกรรมฐานวิปัสสนาก็ หา ผู้ปฏิบัติที่ได้ฝึกตนเองมาดีแล้วเราจะดูจากการที่เป็นผู้เสียสละมีน้ำใจของท่านแล้วก็การให้คำแนะนำว่า เราควรที่จะปฏิบัติต่อไปยังไงเพราะว่าครูที่ดีนะคะ หรือว่าคนที่ฝึกมาดีแล้วเนี่ยจะรู้ว่าเราควรจะเริ่มจากจุดไหนถึงจะเหมาะกับเราในตอนนี้ที่สุด แล้วก็เป็นวิธีที่เหมาะในการพัฒนาให้เราพัฒนาต่อไปได้อย่างมั่นคงที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ไหนนะคะที่คุณปฏิบัติหรือว่าศึกษาอยู่เนี่ย ก็ใช้ดูแลตัวเองในวิธีแบบเดิมนะคะแต่ว่า หาผู้แนะนำหาที่ปรึกษาที่ปฏิบัติตัวเองได้มาอย่างดีแล้วเพื่อที่จะได้ยกระดับการปฏิบัติต่อไป มีไพ่สองใบนี้มอบเป็นคำสองคำให้คุณนะคะ ฉันคือความรักและฉันคือความสุข ซึ่งคุณนำพลังของความสุขและความรักนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เหมือนว่าวันนี้คุณจะตั้งเป้าว่าคุณจะโต้ตอบกับสิ่งต่างๆรอบกายด้วยความสุขและความรักนะคะหรือว่าเอาไปสะท้อนมองดูตัวเองว่ามันมีส่วนไหนที่เราจะต้องสร้างขึ้นมาให้มันงอกงามออกมาเป็นความรักหรือว่าความสุขเพิ่มเติม จะเริ่มจากการสร้างพลังงานให้ขับเคลื่อนด้วยการที่เริ่มต้นที่เม้นไว้ในใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะว่าฉันคือความรักฉันคือความสุข ก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะได้เห็นพลังงานดีๆใดขับเคลื่อนอยู่ใต้คอมเมนต์บ้างนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าใครบางคนที่ฟังอยู่อาจจะเหมาะกับการฝึกเมตตาภาวนานะคะ มีคำแนะนำเพิ่มเติมก็คือ จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังดำเนินแผนการลับที่ขับดันให้คุณไปสู่ความคิดชอบในทุกขณะ คิดตรึกตรองด้วยสติสัมปชัญญะในแต่ละสถานการณ์ให้ละเอียด แยกแยะไม่ตัดสินตามความชอบใจไม่ชอบใจ คิดให้ไม่เป็นการเบียดเบียนตัวเองและคนอื่นไม่ได้นำด้วยความโลภความอยากความพยาบาทลำเอียงมาเป็นส่วนในการตัดสินใจ ให้ใช้เมตตานำทางนะคะ อย่าเอาความโกรธหรือว่าปมในอดีตอะไรบางอย่างมาผลักดันอารมณ์และพฤติกรรมของเรานะคะ เพราะนั่นเองก็เรียกได้ว่าเป็นเส้นทางของการเจริญความรักและความสุขที่แท้จริงค่ะ มันช่างดูงดงามจริงๆนะคะ ไม่รู้ว่าคุณเป็นใครกันบ้างที่มาแวะฟังก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะ ที่แวะมาแลกเปลี่ยนพลังงานกันนะ เอาเป็นว่ากว่าคุณจะพัฒนาตนมาถึงตรงนี้ได้มันก็ค่อนข้างที่ burden นะคะ คือเหนื่อยหนักไม่ธรรมดาอยู่เหมือนกัน การกลับมานิ่งหรือว่าหาเวลาคุณภาพอยู่กับตัวเองบ่อยๆก็ยังคงจำเป็นนะคะ แล้วก็หยุดชื่นชมตัวเองบ้างที่มีความกล้าหาญในการรักษาทั้งมิตรภาพความสัมพันธ์ต่างๆเอาไว้อย่างบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่น แล้วคุณก็ยังคงดูแลตัวเองให้งอกงามเกิดปัญญาในภาวะที่ต้องใช้ความอดทนต่อสู้มากมายนั้นนะคะ ให้ตัวเองได้อนุโมทนาบุญกับตัวเองด้วยนะคะและหากคุณต้องการความช่วยเหลือก็ขอความช่วยเหลือเพื่อที่จะแบ่งเบาภาระการจัดการของคุณไปบ้างเนาะ เพราะว่าการทำงานด้านการพัฒนาตัวตนด้านในของคุณก็เป็นงานที่สำคัญมากเหมือนกัน อย่าทำงานหรือว่าให้เราดูแลคนอื่นมากเกินไปจนลืมให้หรือเมตตาตัวเองด้วยนะคะ คุณควรจะจัดการสร้างสมดุลในตัวเองและการงานในทุกๆระยะ เพราะว่านอกจากจะเป็นการเยียวยาดูแลตัวเองได้อย่างมากแล้วคุณก็จะเกิดปัญญาอย่างต่อเนื่องอะค่ะ แบบว่าเรียนรู้แล้วก็หยุดสะท้อน เรียนรู้แล้วก็หยุดสะท้อนนะคะ คุณก็จะเบิกบานแจ่มใสแข็งแรงจากภายในอย่างมากเลยค่ะ แล้วในบางปัญหาที่คุณไม่แน่ใจในการตัดสินใจก็หยุดนิ่ง แล้วก็มองให้ทะลุอารมณ์ต่างๆที่มันเป็นกำแพงกั้นให้มองปัญหาได้ไม่ลึกซึ้ง แล้วลองใช้สัญชาตญาณตัวรู้ภายในของคุณตัดสินใจ ทำเหตุดีผลย่อมดี ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับฟังและหากข้อความใดที่ส่งถึงคุณในวันนี้มีประโยชน์กับคุณสักด้านใดด้านหนึ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่า Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ และเวลาที่เปิดไพ่สื่อสารในโอกาสต่อๆไปพลังงานของไพ่ก็จะได้จูนกับผู้ที่ติดตามเฝ้ารอสารอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณกองที่ 3ก่อนที่เราจะดูว่าการดูแลตัวเองแบบไหนที่เหมาะกับคุณที่สุดในตอนนี้ เราจะเช็คพลังงานก่อนนะคะว่าช่วงที่ผ่านมาและตอนนี้คุณเป็นยังไงค่ะ เหมือนว่าคุณนิ่งสงบมั่นคงในใจแล้วก็ใคร่ครวญพิจารณาตกผลึกความคิดบางอย่าง พิจารณาด้านการเปลี่ยนแปลงพัฒนาตนเองแล้วก็เยียวยาตัวเองภายในนะคะ นี่เปิดไพ่ไปเรื่อยๆ นี่ก็คือเป็นไพ่ที่สนับสนุนข้อความกันทั้งนั้นนะคะ Inner Knowing Personal Transformation Healing การเรียนรู้เรื่องภายในตัวเอง การเปลี่ยนแปลงตัวเอง การเยียวยา คือไม่ต้องตีความต่อหรือว่าอ่านไปทางไหนได้อีกแล้วนะคะ เรามาดูกันต่อค่ะว่าการดูแลตัวเองแบบไหนที่เหมาะกับคุณในตอนนี้ ให้ตัวเองเนี่ยได้ไปอยู่ในบรรยากาศที่มีความรักมีมิตรภาพดีๆ ออกไปแลกเปลี่ยนพูดคุยนั่งเล่นกับเพื่อน กับคนในครอบครัวอย่างเงี้ยก็เป็นยาใจอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ มันเป็นการส่งพลังงานความปรารถนาดีให้การชิลๆไม่ต้องขบคิดอะไรมากมาย เปลี่ยนถ่ายพลังงานความรักมิตรภาพกัน โดยไม่ต้องคิดอะไรมากอะค่ะ คือเป็นความรักแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องมีพิธีกรรมอะไรอย่างเงี้ย มันก็ฮีลได้นะคะ แล้วก็สร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายไม่ตึงเครียด อะไรที่ตึงไปจะทำให้เห็นไม่รอบด้านแบบสมมติแบบไม่รู้ว่าสมมติถูกไหม แต่ ลองดูภาพว่าถ้าเราดึงหนังยางตึงๆเนี่ย มันก็เราจะไม่เห็นความกลมหรือความยืดหยุ่นของยาง เหมือนแบบมองเห็นได้ไม่รอบด้านแบบนั้น หรือว่าเรายิ่งดึงตึงมากไปบางทีมันก็หลุดมือหรือว่ากลับมาดีดโดนตัวเราทำร้ายเราได้ประมาณนั้น คืออารมณ์เหมือนประมาณว่า ก็ปฏิบัติไป ดูแลทบทวนตัวเองไป แต่ว่าก็ทำตัวให้เป็นธรรมชาติ แล้วก็คอนเน็กกับความรักดีๆรอบๆตัวที่หาง่ายๆ ชิลๆ สบายๆ ไม่ต้องสร้างข้อแม้อะไรมากมายแบบนั้นด้วยนะคะ ก็อาจจะเป็นข้อความที่ส่งถึงบางคนเท่านั้นนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน แต่รู้สึกว่าต้องสื่อสารข้อความประมาณนี้ออกไป มี3คำที่ไพ่ส่งเพื่อที่จะให้คุณนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันหรือเอามาสะท้อนกับตัวเองในสักด้านหนึ่งนะคะ ก็คือ ฉันคือการชื่นชม ฉันคือสายสัมพันธ์ ฉันคือความอ่อนเยาว์นะคะ ลองนำพลังงานเหล่านี้เป็นเหมือนกับ ข้อปฏิบัติหนึ่งของเราในวันนี้หรือว่าในช่วงนี้ดู เพื่อที่เราจะนำพลังงานแบบนี้ส่งให้กับตัวเองและคนอื่นค่ะ มันเหมือนกับว่าที่ผ่านมาคุณฝึกสติสมาธิหรือว่าปฏิบัติอะไรสักอย่างอย่างมุ่งมั่นจริงจังมากเลยค่ะ ไพ่แนะนำให้สร้างสมดุลกับชีวิตในด้านอื่นๆด้วยก็ให้คุณจัดเวลาการปฏิบัติในสิ่งที่คุณปฏิบัติเนี้ยให้เหมาะสมในแต่ละวันเท่านั้นนะคะ แล้วก็แบ่งเวลาไปชื่นชมธรรมชาติบ้าง เพราะว่าจริงๆการอยู่กับธรรมชาติ เฝ้าสังเกตธรรมชาติเนี่ยก็ทำให้เกิดปัญญาด้วยนะคะ หากคุณมองไปในป่าหรือสวนที่มีต้นไม้มากมาย คุณจะเห็นว่ามันมีความหลากหลายอยู่ในนั้น มันมีการพึ่งพาเกื้อกูล อาศัยกันและกันในการเจริญเติบโต ในท่ามกลางความหลากหลายนั่นแหละ การปฏิบัตินั้นเนี่ยมันมีหลายส่วนที่ต้องทำควบคู่กันไปนะคะ เพื่อที่จะเสริมกำลังของแต่ละอย่าง กำลังของสติปัญญาด้วย ฉันใดก็ฉันนั้นความอบอุ่นใจเองก็สำคัญในการเติบโตภายในอย่างมั่นคงและสวยงามเหมือนกันนะคะ การได้ออกไปพบปะแลกเปลี่ยนพูดคุยออกไปดูธรรมชาติแบบสุนทรีบ้างมันก็ช่วยให้ใจเรานุ่มนวลอ่อนโยนไม่แข็งเกินไป อย่างเราจะเพาะต้นกล้านะคะ ดินที่เพาะก็ต้องอ่อนนุ่มชุ่มชื้นเหมาะสมกับการเติบโตที่ดีเนาะ ต้นไม้ใหญ่เองเนี่ยก็ยังต้องมีการพรวนดินเพื่อให้ดินนุ่มขึ้นเลยนะคะ เราก็นำสติปัญญาที่เราได้ฝึกมา แล้วเรามาสังเกตสภาพแวดล้อมต่างๆ ก็ทำให้เกิดปัญญาความรู้ความเข้าใจไปอีกระดับค่ะ เราจะเห็นความจริงของธรรมชาติในเรื่องของความสมดุล ความเกื้อกูลกัน ความเป็นกลาง ความพอดีว่ามันควรจะอยู่ประมาณไหน แล้วเราก็เอามาสะท้อนมาปฏิบัติสะท้อนต่อการปฏิบัติของเราอะไรมากไปก็ตัดไปนะคะ เพื่อว่าให้มันเป็นประโยชน์ในการสร้างความผ่องใสชื่นบานของจิตที่มากขึ้น ขั้นตอนของการเรียนรู้ต่างๆที่คุณได้ผ่านมาแล้วเนี่ย พอคุณจัดสมดุลให้พอดีตรงกับธรรมชาติมากขึ้น ได้ยินเสียงไซเรนไหมคะ โอ้โห เอาแบบเรียวๆแบบนี้นะคะเราก็จะฟังไซเรนนี้ไปด้วยกันแล้วเราก็ ให้ไซเรนนี้เป็นเหมือน สารที่แบบเป็นสัญญาณนึงแล้วกันนะว่า อันนี้คือฟังดีๆนะฟังดีๆนะอันนี้เร่งด่วนนะ พอคุณจัดสมดุลตรงกับธรรมชาติมากขึ้นคุณจะนำไปบอกวิธีการปฏิบัติต่อได้เพราะคุณมีวิถีที่ต่อไปจะกลายเป็นผู้นำผู้ที่ไกด์นำทางคนจะเป็น master นะคะเป็นผู้แนะนำคนอื่นการเรียนรู้เพื่อให้เกิดความสมดุลนั้นเนี่ยมันต้องผ่านฐานกายฐานใจฐานคิดที่สมดุลนะคะฐานคิดมากไปก็จะกลายเป็นความฟุ้งซ่านได้ฐานใจมากไปก็จะเผลอใช้อารมณ์นำนะคะ คือตลอดการเปิดไพ่มาเนี่ย ใช้ไป7สำรับนะคะเปิดไปอ่านไปเขียนไปอย่างเงี้ยเนี่ย แล้วมันก็เป็นข้อความและเป็นภาพที่เกี่ยวกับการนั่งสมาธิการเจริญปัญญามาต่อเนื่องเลยค่ะไม่มีทิศทางอื่นเลยแบบชัดเจนมากนะคะในสารที่ส่งมาผ่านการสื่อสารครั้งนี้นะคะแล้วไพ่ที่ถืออยู่ในมือตอนนี้ก็คือ เส้าหลิน master นะคะเป็นครูวัดเส้าหลินนะคะ Be graceful in movement and action บนมือข้างหนึ่งนะคะก็คือถือลูกบอลพลังงานหยินหยางนะแล้วอีกข้างหนึ่งก็มีตั๊กแตนต่อยมวยอยู่มันเหมือนว่าเราต้องมีสติแล้วก็รู้ว่าเราจะใช้พลังงานอะไรตอนไหนยังไง เราปฏิบัติอย่างมั่นคงแต่ว่าในแต่ละสถานการณ์เราก็ดูว่าเราจะใช้กระบวนท่าต่างกันยังไงนะคะ เราปฏิบัติอย่างมั่นคง แต่ว่าในแต่ละสถานการณ์เนี่ยก็ต้องใช้กระบวนท่าที่ต่างกัน หากคุณมีโอกาสกลับไปดูภาพบนการ์ดใบที่ 3 นะคะ นั่นก็อาจจะเป็นลักษณะพลังงานที่คุณควรนำมาเพิ่มในการจัดสมดุลในใจก็ได้นะคะ คือนุ่มนวลปล่อยใจชิลบ้างอย่างเงี้ย ปล่อยใจชิลหมายความว่าอะไร หมายความว่า ไม่ให้มันตึงมากเกินไปนะคะ จังหวะไหนมันต้องผ่อนมันก็ต้องผ่อน นะ จังหวะไหนที่มันต้องเข้มมันก็ค่อยเข้ม คือเราต้องจัดกระบวนท่าให้มันเหมาะกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น now อ่ะ เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะที่เราเจอตอนนั้นจริงๆนะคะ ไม่ต้องไปตั้งการ์ดเพื่ออนาคตข้างหน้าอะไรมาก แล้วก็ทำไปเพื่อที่จะใช้กับชีวิตที่มันอยู่ตรงหน้ากับสถานการณ์ที่เราเจอ แล้วเราเผชิญตอนนี้เนี่ยแหละนะคะ แล้วเราก็ได้เวลาเราพักเงี้ย เราก็พักจริงๆอ่ะ อย่างสมมติเรานอน เราก็ให้มันเป็นการนอนที่ ได้พักผ่อน ไม่ใช่ว่า ยังคิดยังทบทวนอยู่ มีทฤษฎีอะไรบางอย่างที่นอน แล้วก็แล้วมันเป็นยังไง มันกลายเป็นเหมือนความกังวลไปแทนอ่ะ ให้มันได้เคลียร์ แล้วก็หลับก็คือหลับให้มันได้ชาร์จพลังจริงๆ อย่างนี้นะคะ เอาล่ะนะคะ อีกรอบนะคะ ฉันคือความชื่นชม ฉันคือสายสัมพันธ์ ฉันคือความอ่อนเยาว์ จะคอมเมนต์ถ้อยคำเหล่านี้เรียกพลังงานจัดสมดุลขึ้นมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อนะคะ ว่าต้องการสื่ออะไรถึงคุณค่ะ จัดพลังงานให้สมดุลอย่างเป็นองค์รวม เปิดจักระหัวใจ เปิดรับและส่งพลังความรักความเมตตาต่อสรรพสิ่ง สิ่งใดที่ทำแล้วทุกข์ใจ สิ่งนั้นไม่ใช่ที่มาของความสุข ทำไมถึงแนะนำการเปิดจักระหัวใจนะคะ ไพ่ บอกว่า positive outlook มันจะส่งผลดีค่ะ มันก็จะส่งผลดีต่อการเยียวยาบาดแผลทางใจด้วยนะคะ ที่เราพูดถึงองค์รวมเนี้ยก็คือการเยียวยาตัวตนที่ยังมีบาดแผลอยู่ในตัวเองด้วยเหมือนกัน เคยได้ทำคลิปเปิดจักระหัวใจไว้แล้ว หากอยากลองฟังก็ไปดูใน playlist Self Care ดูแลตัวเองได้นะคะ กองนี้คือยูนิคมากจริงๆนะคะ เหมือนคุณนี้เป็น นักพัฒนาจิตนะคะ คุณพัฒนาจิตใจเรียนรู้อะไรมามากมายแล้ว แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกมาเป็นไกด์ให้คุณ เอาตัวเองออกไปค้นคว้า หาข้อมูล เพิ่มเติมให้รอบด้านนะคะ โดยการที่สัมผัสกับเรื่องราวที่มันเป็นธรรมชาติทั่วๆไปในรอบๆตัวเรานะคะ ใบสุดท้ายเนาะ ฉันคือความอ่อนโยนนั่น ยังคงเน้นเรื่องของการจัดสมดุลพลังงานหยินหยางนะคะ หรือว่าพลังงานเพศหญิงเพศชายในตัวคุณให้สมดุลเป็นหนึ่งนะคะ Love and let yourself be loved มอบความรักและปล่อยให้เราเป็นคนที่ถูกรักบ้างนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ คุณกองที่ 3 ขอบคุณที่เข้ามารับฟังค่ะ และหากข้อความใดที่ส่งถึงคุณในวันนี้มีประโยชน์กับคุณ สักด้านใดด้านหนึ่งก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือว่า Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วเวลาที่เปิดไพ่สื่อสารในโอกาสต่อๆไป ก็จะได้จูนพลังงานกันได้อย่างดีค่ะ สวัสดีค่ะ